การเรียนที่ ES Dubai เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยอะค่ะอาจารย์ในคลาสเนาะเขาจะใส่ใจนักเรียนมากๆแบบว่าสมมติมีนักเรียน10-15คนเนี่ยก็คือเขาไม่ทิ้งเลยสักคนนะเขาจะเจาะลึกเป็นคนๆไปเลยค่ะว่าเราอะอ่อนตรงไหนบ้างตรงไหนต้องแก้บ้างหรือว่าอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ให้พัฒนาเพิ่มขึ้นไปหรือว่าถ้าแบบว่าเขาอยากจะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะมาหลังไมค์กับเราเลยเพื่อไม่รบกวนกับคนอื่น เขาก็อาจจะแนะนำว่าเออเนี่ย you สนใจที่จะไป take class นี้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อพัฒนา skill ของเรามากขึ้นไปก็คือเขาใส่ใจรายละเอียดทุกคนจริงๆค่ะส่วนเพื่อนในคลาสเนี่ยก็ เรียกว่าหนูไปเจอเพื่อนที่ดีเนาะแล้วก็เด็ก ES Dubai ส่วนใหญ่ก็จะนิสัยดีทุกคนค่ะช่วยกันเรียนแล้วก็ช่วยกันทำการบ้านส่วนเนื้อหาในโรงเรียนนะคะก็เข้มข้นมากเข้มข้นมากจริงๆก็คือได้พัฒนาแน่นอน
แล้วเพื่อนๆส่วนมากเป็นชาติไหนคะ
ของติ้งอะค่ะในคลาสติ้งส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปค่ะจะมาจากทางสเปนหรือว่าทางสวิตเซอร์แลนด์ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าในช่วงที่เด็กไทยเดินทางไปเยอะๆค่ะแบบ อาจจะ30คนในเวลาใกล้ๆไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยค่ะทางสถาบันจะจัดให้
ค่ะ
มีเด็กไทยในคลาสนั้นอะทุกคนเลยไหมคะ
ไม่ค่ะไม่แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างคลาสส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะให้เด็กไทยเข้าได้ไม่เกิน3คนเนาะหรือว่าคนที่เป็นชาติเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะได้ไม่เกิน3ท่านเพราะว่าเขากันที่เราจะแบบไปพูดภาษาบ้านเกิดใส่กันแล้วก็โดยเฉพาะค่ะในคลาสจะไม่จะห้ามเลยห้ามพูดภาษาไทยหรือว่าภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลยค่ะเพื่อให้เรา improve ในการ มีการสนทนากับเพื่อน
ค่ะอยากสอบถามเรื่องการสมัครงานเพราะว่าเห็นว่าไปเรียนดูไบเราสามารถทำงานได้
ๆค่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะมีCareer Office อะค่ะที่โรงเรียนเนาะเขาก็จะมาช่วยเราในการที่เราอยากจะหางานเขาก็จะช่วยดูเรซูเม่ช่วยหางานที่แบบเหมาะกับเราประมาณนี้เขาก็จะอัปเดตงานผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนค่ะ ใช่
เราได้ข่าวว่าคุณติงอะ ได้ถึง4งานเลยใช่ไหมคุณติงเลือกงานอะไรคะแล้วก็มีวิธีการสมัครยังไงถึงได้ถึงตั้ง4งานในเวลาเดียวกันขนาดนั้น
ค่ะ โอเค ก็คืออันดับแรกค่ะ ติ๊งอะจอยกรุ๊ปเนาะเป็น WhatsApp ของคนไทยในดูไบ แล้วก็เขาจะมีงานมาอัปเดตให้ตลอดเป็นพวกงานโรงแรมงานอื่นๆที่เป็นคนไทยด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี Indeed เนาะที่เป็นเว็บไซต์สำหรับหางานแล้วก็ Career Office ของโรงเรียนนะคะ ติ๊งก็คอยดูคอยติดตามว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ยที่ติ๊งได้ก็คือจะได้ส่วนมากก็จะได้เป็นของ Indeed เพราะว่ามันจะหลากหลายมากกว่าค่ะ ด้วยตัว experience ของติ๊งเองอะค่ะ มันก็จะเป็นพวก marketing customer service เนาะที่ติ๊งได้4งานเนี่ยติ๊งเลือกไปทำแค่2งานค่ะ ก็เหมือนเราอยากหาตัวเองก่อน อาจจะทำแบบงานละไม่นานมาก เพราะว่า
ได้เลือกงานอะไรเอ่ย
ตอนนั้นติ๊งเลือกเป็น customer service ค่ะ กับงานในร้านอาหาร ใช่ เหมือนเราไปเมืองนอก เราอยากไปลองทำดูประมาณนี้จริงๆบรรยากาศในการทำงานนะคะ ก็คล้ายๆในไทยนะคะ เพราะว่าลูกค้าหรือว่าคนที่เข้ามาใช้บริการส่วนใหญ่นะเขาก็นิสัยดีทุกคน ใช่
แล้วเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยค่ะส่วนมากเป็นชาติไหนเอ่ย
เพื่อนร่วมงานส่วนมากค่ะ ถ้าเป็นงานโรงแรมเนาะก็จะเป็นฝั่งเอเชียของเราก็จะมีฟิลิปปิโน มีแล้วก็จะมีแบบพวกปากีสถานอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วสำหรับนักเรียนที่เดินทางไปอย่างเงี้ยค่ะที่อยากจะเริ่มทำงานเลยเรามีกำหนดไหมคะว่าจะได้ทำงานภายในแบบ1 เดือน2 เดือนหรือว่า
จริงๆถ้าเกิดเรื่องกำหนดอะค่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ตายตัว <laughs> ใช่เรื่องนี้กำหนดไม่ได้จริงๆหนึ่งหนึ่งเลยคือถ้ามาถึงเนี่ยต้องมีความมั่นใจในด้านภาษาก่อนก็คือภาษาของเราเนี่ยไม่ต้อง perfect ก็ได้ค่ะแต่ว่ามั่นใจที่จะพูดมันกล้าที่จะพูดกล้าที่จะตอบเพราะว่าที่ดูไบอะค่ะเขาไม่ strict เนาะว่าเราจะต้องตอบเป๊ะหรือว่า
พูดถูกกันมาก
ใช่พูดถูกกันมากก็คือเอาให้เราฟังแล้วเราเข้าใจว่าเขาพูดอะไรเราตอบอะไรไปอะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเรื่องการหางานได้ดีที่สุดเลยก็คือต้องมี skill อะไรพิเศษเช่นแบบสมมติอย่างดูไบเนี่ยเขาเน้นเรื่องไอทีเนาะไองานไอทีก็จะเยอะมากแล้วก็เงินเดือนค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเราแบบว่าไม่ได้มี skill พิเศษอะไรแต่เราแบบว่ามี service mind เนาะคนไทยเป็นแบบว่าชาว service mind อยู่แล้ว งาน hospitality เนี่ยค่ะก็จะเยอะมากใช่
แล้วทำไมสุดท้ายถึงเบนเข็มกลับมาทำงานที่ ES Dubai คะเนี่ย
อ๋อจริงๆติ๊งอ่ะเป็นคนที่ ตั้งแต่เดือนแรกๆแล้วค่ะติ๊งก็ไปจีบพี่นุกเนาะ staff คนไทยที่ดูไบติ๊งก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีงานอ่ะบอกเลยนะเพราะว่าแบบติ๊งรู้สึกชอบในบรรยากาศในโรงเรียนค่ะเพราะว่าดูพี่พี่ staff เนาะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นคนไทยเป็นคนชาติไหนคือเขาดูแบบ happy ในการทำงานกับ ES Dubai ติ๊งก็เลยบอกว่าจีบทุกวัน แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าไม่มีใครออกเลย <laughs> และทีนี้พอติ๊งกลับมาที่ไทยอะค่ะเหมือนพี่นุกเขาก็จำได้ว่าเออเราอยากทำงาน ตรงกับขึ้นกับ ES Dubai เนาะเขาก็เลยถามว่าเออเราสนใจมาทำตรงนี้ก่อนไหม ติ๊งก็โอเคได้ตกลง
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
ถ้าพูดถึงดูไบเราจะรู้จักแบบหมู่บ้านต้นปาล์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้พี่เห็นแบบมีชิงช้าเหมือนลอนดอนไอที่คล้ายๆกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่อยากให้น้องติงลองบอกว่าถ้าเราแบบเพิ่งไปถึงแล้วอยากเที่ยวเงี้ยมีที่ไหนแนะนำพี่บ้าง
โหเยอะมากค่ะที่เที่ยวในดูไบก็คือจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเนาะอย่างถ้าไปช่วงหน้าร้อนก็จะไปพวก Desert Safari หรือว่าถ้าอยากไปขึ้นชิงช้าที่เขาเพิ่งเปิดเนาะก็ต้องเป็นพวก Blue Water Island ค่ะแล้วก็จะมีพวกเจ็ตสกี ใช่ขับเจ็ตสกีท่องเที่ยวดูตัว
รอบหมู่เกาะ
ไม่ค่ะเป็น Burj Al Arab ค่ะ
อ๋อ
เป็นโรงแรมเจ็ดดาวใช่แล้วก็หรือว่าจะขึ้นไปดูวิวค่ะที่เบิร์จคาลิฟาก็ได้แล้วก็ช่วงเย็นเขาก็จะมีเป็นดูไบฟาวเทนเนาะข้างล่างเบิร์จคาลิฟาสวยมากแล้วก็ถ้าคนที่ชอบทะเลอย่างเงี้ยค่ะเหมาะมากๆค่ะ ดูไบเนี่ยมีหาดหลายหาดมากๆแล้วก็สวยใช่สวยเลยส่วนใครที่แบบเป็นสายฝอนี่ห้ามพลาดเลยค่ะแซ่บ
<laughs> แล้วห้างสรรพสินค้าล่ะคะมีแบบ
อ๋อ ค่ะ
ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ดูไบมอลล์นะคะเดินจนหลงค่ะแล้วก็จะมีอควาเรียมอยู่ตรงกลางสวยมากเป็นปลาต่าง
เดินจนหลงนี่คือแบบอารมณ์ เซ็นทรัลเวิลด์บ้านเราไหมหรือว่าใหญ่กว่าเยอะ
ๆใหญ่กว่าเยอะค่ะเยอะมากๆก็คือ
โอ้
เดินเป็นวันยังไม่หมดเลยค่ะ
โห ใหญ่จริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็การเดินทางใน เขาเรียกว่าแบบเหมือนในเมืองดูไบอย่างเงี้ยค่ะการเดินทางยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะสะดวกมากอันแรกเลยค่ะที่สะดวกที่สุดเนาะก็จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ metro เหมือน BTS บ้านเราอะค่ะก็คือจะมีตั้งแต่สนามบินเลยยันเข้าไปในเมืองก็คือสามารถเดินทางได้สะดวกมากๆหลังจาก metro ก็จะเป็น tram ค่ะ tram เนี่ยก็จะเป็นรถไฟรถรางเนาะแล้วก็จะมีตัวคารีมค่ะจะเหมือน Grab บ้านเราก็คือเรียกใช้บริการได้แต่ก็มีแท็กซี่ปกติเหมือนกัน
ราค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเอ่ย
ค่าใช้จ่ายถ้าเป็นตัว metro กับ tram อะค่ะก็ราคาไม่แพงเลย
ที่นั่นมีไนท์คลับมีแบบการใช้ชีวิตกลางคืนเหมือนที่เมืองไทยไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าดูไบเป็นเมืองเปิดเนาะเขาก็จะเปิด มีไนท์คลับมีบาร์ต่างๆก็คือสามารถโลดแล่นได้เต็มที่ค่ะ
แล้วพวกรถสาธารณะพวกเนี้ยค่ะแบบพวกรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะจะมีเวลาปิดเวลาเปิดไหมเอ่ย
ค่ะ มีค่ะเขาก็จะมีเวลาปิดหนูคิดว่าเขาจะเปิดประมาณ5ตีห้า6 โมงเช้าประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ ขบวนสุดท้ายก็ประมาณเที่ยงคืนเองใช่
อ๋อคล้ายๆบ้านเรา
ใช่คล้ายๆบ้านเรา
แล้วก็มีข้อควรระวังไหมแบบอย่างพี่เคยได้ยินว่าประเทศทางตะวันออกกลางจะมีแบ่งแยกโซนชายหญิงอย่างเงี้ยค่ะโบกี้รถยนต์รถไฟอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเอ่ย
อ๋ อ จริงๆในโบกี้รถไฟมีค่ะตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าด้วยความที่เขาแบบค่อนข้างพัฒนาแล้วช่วงนี้ก็สามารถจริงๆก็สามารถแบบเดินเข้าไป mix ได้ก็คือ
อ๋อ มีแบบ mix ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมีแบบ mix ด้วยแล้วก็มีเป็นโซนผู้หญิงโดยเฉพาะหรือเด็กโดยเฉพาะด้วยค่ะในขบวน
แล้วในรถเมล์มีไหมคะ
มีค่ะเมื่อก่อนยังมีอยู่เนาะเป็นผู้หญิงจะอยู่โซนด้านหน้าแล้วก็เป็นเด็กใช่ แล้วก็จะมีในเรื่องของการที่แบบว่าไปติดต่อราชการหรือการรับวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบ่งให้เป็นฝั่งผู้ชายผู้หญิงประมาณนี้ แล้วก็ห้องละหมาดใช่
อ๋อ